โอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีประกาศเจตนารมณ์มุ่งสู่จังหวัด Zero Waste และพิธีมอบรางวัลโครงการขอนแก่นเมืองสะอาดในวันนี้ จังหวัดขอนแก่นได้ดำเนินโครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุข ระยะที่หนึ่ง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าโครงการขอนแก่นเมืองสะอาดมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี การดำเนินงาน ขับเคลื่อนไปอย่างค่อนข้างรวดเร็วและครอบคลุมเกือบทุกหมู่บ้าน เรามีเจตนารมณ์เพื่อที่จะสร้างความร่วมมือ สร้างจิตสำนึกและสร้างวินัยเพื่อให้เกิดกับประชาชน ชุมชน องค์กรและหน่วยงาน เราได้กำหนดพื้นที่เป้าหมายออกเป็นเก้าพื้นที่ ซึ่งในวิดีทัศน์ได้นำเรียนรายละเอียดแล้ว เรามีผู้ผ่านเกณฑ์การประกวดระดับดี สองร้อยสามสิบแปด องค์กร หน่วยงาน ชนะเลิศ ดีเด่นนะครับ มาตรฐานดีเด่น สี่สิบเก้า แห่ง เพื่อเป็นเกียรติ เป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ผ่านการประกวดระดับดีเด่นนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัด ได้กรุณามอบโล่รางวัล ในการดำเนินงานครั้งนี้ เราได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน หลายแห่งนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดได้รับมอบเงินสนับสนุนและก็มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ เกียรติบัตรนะครับตอบแทน ครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ตรวจราชการ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ท่านอารยานันทโพธิเดช รองอธิบดีกรมควบคุม มลพิษ ดร อนุพันธ์ อิศรักษ์นะครับ รองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ท่านสากล จินกุล ท่านผบ.มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม มูลนิธิชุมชนขอนแก่นทศวรรษหน้า โดยท่านเจริญรักษ์ ได้มาร่วมเป็น ผู้ประกาศลงนามในประกาศเจตนารมณ์ที่จะไปเป็นเมืองขอนแก่น Zero Waste สองพันยี่สิบ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กรุณามอบโล่รับมอบเงินรางวัลมอบเกียรติบัตร แล้วก็ลงนาม ในประกาศเจตนารมณ์ ขอนแก่น Zero Waste สองพันยี่สิบ ขอกราบเรียนเชิญครับ
สามครับ โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวางครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ โรงเรียนบ้านเสียวโคกกลางครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลบ้านไผ่ครับ สังกัดเทศบาลเมืองบ้านไผ่ โรงเรียนเทศบาลสองอนุบาลสาธิตเทศบาลเมืองบ้านไผ่ครับ และผู้บริหารจากโรงเรียนเทศบาลตำบลแวงน้อย สังกัดเทศบาลตำบลแวงน้อย ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติอีกสักครั้งนะครับ มากันที่ประเภทที่สามที่ว่าการอำเภอรับรางวัลขอนแก่นเมืองสะอาดระดับดีเด่น ที่ว่าการอำเภออุบลรัตน์ครับ ที่ว่าการอำเภอซำสูงครับ และที่ว่าการอำเภอโคกโพชัย นี่เป็นที่ว่าการอำเภอในโครงการรางวัลขอนแก่นเมืองสะอาดระดับดีเด่นนะครับ มากันที่รางวัลขอนแก่นเมืองสะอาดระดับดีประเภทที่ว่าการอำเภอครับ ได้แก่ที่ว่าการอำเภอแวงน้อยครับ ที่ว่าการอำเภอ ภูเวียงครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่คือประเภทที่ว่าการอำเภอสะอาดในการจัดการประกวดในครั้งนี้นะครับ มากันที่กลุ่มพื้นที่สถานที่ราชการสะอาดรางวัลระดับดีเด่น ได้แก่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นครับ สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่นครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรขอนแก่นครับ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นครับ และระดับดีเด่นรางวัลสุดท้ายนะครับ ได้แก่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสี่ขอนแก่นครับ ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติกับสถานที่ราชการสะอาดระดับดีเด่นด้วยนะครับ มากันที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสะอาดระดับดีเด่น ประกอบด้วยเทศบาลนครขอนแก่นครับ เทศบาลเมืองบ้านไผ่ครับ เทศบาลตำบลแวงน้อย เทศบาลตำบลหนองสองห้องครับ และองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งครับนี่เป็นประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสะอาดระดับดีเด่นนะครับ มากันที่หมู่บ้านสะอาดรางวัลขอนแก่นเมืองสะอาดระดับดีเด่น รางวัลแรกครับที่บ้านหัวถนนหมู่ที่แปดตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่นครับ นี่เป็นรางวัลพื้นที่หมู่บ้านสะอาดของรางวัลขอนแก่นเมืองสะอาดระดับดีเด่นนะครับ แสดงความยินดีกับอีกหนึ่งรางวัลระดับดีเด่นครับบ้านแวงน้อยหมู่ที่หนึ่งตำบลแวงน้อยอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้กองเชียร์มาคึกคักเลยนะครับ ไปกันที่รางวัลขอนแก่นเมืองสะอาดระดับดีครับเริ่มกันที่บ้านหนองแต้หมู่ที่หกตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์ครับ บ้านหัวบึงหมู่ที่สามตำบลบ้านฝางอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ และรางวัลสุดท้ายสำหรับหมู่บ้านสะอาดระดับดีนะครับที่บ้านโจดน้อยหมู่สี่ครับตำบลพระบุอำเภอพระยืนขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปกันที่พื้นที่ถนนสะอาดครับรางวัลขอนแก่นเมืองสะอาดระดับดีเด่นได้แก่ทางหลวงหมายเลขสิบสองถนนมะลิวันครับจากอำเภอหนองปรือถึงอำเภอบ้านฝางครับสังกัดแขวงทางหลวงขอนแก่นที่สองชุมแพและถนนสายขกสองศูนย์ศูนย์เก้าแยกทางหลวงหมายเลขสิบสองถึงบ้านสำราญอำเภอเมืองขอนแก่นครับ สังกัดแขวงทางหลวงชนบทขอนแก่นอันนี้ระดับดีเด่นนะครับ มากันที่รางวัลระดับดีประเภทถนนสะอาดครับได้แก่ถนนกัลปพฤกษ์สังกัดเทศบาลนครขอนแก่นครับ ทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่สองเก้าห้าบวกสี่เก้าเก้าถึงสามสองเจ็ดบวกเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับสังกัดแขวงทางหลวงขอนแก่นที่สามบ้านไผ่ครับ และถนนวงแหวนรอบเมืองขอนแก่นครับทิศตะวันออกระหว่างกมยี่สิบบวกสองห้าเก้าถึงกมสี่สิบแปดบวกสามสามสองสังกัดแขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งครับเรามากันที่ประเภทแม่น้ำคูคลองสะอาดรางวัลดีเด่นมีเพียงหนึ่งรางวัลขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหนองโกเทศบาลเมืองกระนวน เป็นที่เดียวที่ได้รับการคัดเลือกนะครับเป็นคูคลองสะอาดนะครับไปกันที่ประเภทสุดท้ายครับกลุ่มพื้นที่สถานบริการสาธารณะสะอาดระดับดีเด่นโรงพยาบาลหนองสองห้องครับ นี่เป็นในส่วนของนะครับสถานบริการสาธารณะสะอาดนะครับโรงพยาบาลหนองสองห้อง ระดับดีเด่นรางวัลถัดมาครับสวนสาธารณะเทศบาลเมืองกระนวน และรางวัลระดับดีเด่นประเภทสถานบริการสาธารณะสะอาดครับสวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างครับ ปิดท้ายด้วยรางวัลขอนแก่นเมืองสะอาดระดับดีมีอยู่สามรางวัลได้แก่ อ่าอยู่ที่บึงทุ่งสร้างอยู่นะครับ มากันที่รางวัลขอนแก่นเมืองสะอาดระดับดีนะครับรางวัลแรกครับสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอ ชุมแพครับเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยครับ นี่เป็นบขสดีเด่นเพียงที่เดียวที่เข้ามาสู่การคัดเลือกนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับบขสชุมแพด้วยครับระดับดีครับ และสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสระจันทร์เทศบาลเมืองเมืองพลครับ คว้ารางวัลขอนแก่นเมืองสะอาดระดับดีครับขอตัวแทนจากสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสระจันทร์มาไหมครับ เราไปที่ ถัดไปเลยนะครับตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านฝางครับเรียนเชิญครับ ปรบมืออีกครั้งให้กับเก้าด้านเก้ากลุ่มที่วันนี้คว้ารางวัลของเราไปในครั้งนี้ด้วยนะครับ พร้อมมอบเงินสนับสนุนโครงการ ห้าพัน บาทครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับท่านผู้ว่าจะได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนนะครับและผู้สนับสนุนจะได้ให้เกียรติมอบเงินสนับสนุนโครงการนี้ให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นด้วยครับขอบพระคุณพานาโซนิกด้วยครับ มอบ เงิน ห้าพัน บาททางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นด้วยครับขอเสียงปรบมือขอบพระคุณในครั้งนี้ด้วยนะครับบริษัทรวมเกษตรกรอุตสาหกรรมนะครับมากันที่ลำดับถัดไปครับบริษัทขอนแก่น แอล เอส เค Marketing มอบเงิน สามพัน บาทสนับสนุนโครงการนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนจากบริษัทด้วยครับ ตัวแทนจากองค์องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งนี้นำเอานมคุณภาพดี สิบ หีบมาสนับสนุนโครงการนี้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้แทนจากองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับ เรียนเชิญตัวแทนจากห้างสรรพสินค้าแฟรี่พลาซ่าครับ ตลาดต้นตาลและศูนย์ค้าส่งอู้ฟู่ครับรับมอบเกียรติบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ มากันสามที่เลยนะครับมีส่วนในการสนับสนุนของที่ระลึกในงานวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณแฟรี่พลาซ่าต้นตาลและอูฟูครับ บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัดนะครับ มอบของที่ระลึกให้กับการจัดงานครั้งนี้ครับ ตัวแทนจาก Index Living Mall ครับ สนับสนุนการจัดนิทรรศการในงานวันนี้ครับ และลำดับสุดท้ายสปอนเซอร์ของเรานะครับโตโยต้าแก่นนครจำกัดสนับสนุนงบประมาณในการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ